สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Natcharin มีมา ชื่อเล่นชื่อว่าแพรค่ะ อายุ 18 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ งานอดิเรกของหนูนะคะ หนูชอบฟังเพลง ดูซีรีส์ แล้วก็ต่อเลโก้ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นผลงานและก็กิจกรรมที่หนูเคยได้เข้าร่วมนะคะ หนูเคยได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ในกิจกรรมการสร้างเว็บแอปพลิเคชันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นโครงงานคอมพิวเตอร์นะคะ โครงงานชิ้นนี้เป็นโครงงานที่เกี่ยวกับการสร้างแอปพลิเคชันค่ะ โดยใช้เครื่องมือกายแอปเข้ามาช่วยค่ะ และโครงงานชิ้นนี้จัดทำขึ้นเพื่อค้นหาตำแหน่งคุณครูภายในโรงเรียนได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโครงงานคอมพิวเตอร์เหมือนกันค่ะ จะเป็นโครงงานที่เกี่ยวกับระบบลงทะเบียนกิจกรรมชุมนุมออนไลน์ค่ะ โดยสร้างมาจาก Google Apps Script ค่ะ วัตถุประสงค์ในการสร้างนะคะ เพื่อป้องกันปัญหา รายชื่อนักเรียนซ้ำค่ะ แล้วก็ลดการใช้กระดาษภายในโรงเรียน อำนวยความสะดวกในการลงชื่อเข้าใช้ชุมนุมค่ะ แล้วก็มีผลงานทางด้านภาพยนตร์สั้นค่ะ โดยภาพยนตร์สั้นได้รับหน้าที่เป็นนักแสดงนำ แล้วก็มีการทำงานเบื้องหลังบ้างค่ะ แล้วก็ผ่านการอบรมปฏิบัติงานผ่านทางค่ายต่างๆ ที่โรงเรียนได้จัดขึ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ แล้วก็มีการทำกิจกรรมภายในโรงเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาสี งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ หรือไม่ก็งานขายของในวันการงานอาชีพค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากท่านคณะกรรมการทุกท่าน แล้วก็ท่านอาจารย์ทุกท่าน ช่วยพิจารณาดิฉันเข้าไปศึกษาต่อในสาขานี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ